อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน RICHMAN SHOP เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100% เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถ add ไลน์ไปสอบถามทางร้านได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับผม วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาแนะนำโหมดท้าทายนะครับ ซึ่งเป็นโหมดใหม่นะครับที่เข้ามาใน patch อัปเดตครับในวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าโหมดนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นหน้าตาของโหมดท้าทายนะครับ ตรงโหมดท้าทายเนี่ยครับจะเป็นเหมือนกับ mission ครับเป็นแต่ละด่านให้นะครับ แล้วก็จะมีความยากค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ โดยที่ในการลง mission ในแต่ละ mission เนี่ยเราต้องใช้ ตัวตั๋วท้าทายตรงนี้นะครับ ในการลงนะครับ โดยตั๋วท้าทายเนี่ยเราสามารถเก็บสะสมได้สูงสุด 10 ใบนะครับ แล้วก็ตั๋วท้าทายเนี่ยจะรีให้ เพิ่มให้นะครับ 1 ใบนะในทุกๆวันครับ ตอนเวลาตี 4นะครับผม แล้วก็ถ้าเราเคลียร์ด่านได้เนี่ย เขาก็จะได้เป็นเหรียญท้าทายมาให้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันสักนิดนึงนะครับ เนี่ยครับพอเข้ามาในโหมดนี้ปุ๊บ มันก็จะมีเป็นด่านท้าทายมาให้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงสักด่านเลยนะ จริงๆจะมีทั้งหมด 15 ด่านเลยครับในตัว Act 1 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ SA เนี่ยเปิดถึง Act ที่ 2 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราเคลียร์ได้นะครับ ครั้งแรกครับก็จะได้ตัวเหรียญตราท้าทายตรงนี้มานะครับ แล้วก็ได้เพชรมาด้วยนะครับ แล้วก็เหรียญตราท้าทายตรงนี้นะ สามารถเอาไปแลกนะครับของในร้านค้าท้าทายได้นะครับ
지구가 멸망해도 영업하는 편 의점
เนี่ยครับ ของในร้านท้าทายก็มีให้แลกเยอะไปหมดเลยครับมีทั้งหมด
아포 칼 립스에 어서 오 세요.
3 อันด้วยกัน มีตรงนี้นะครับ 1 อันนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับไอเทมจำกัดตรงนี้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมแนะนำให้แลกก่อนเลยนะเซต mage นะครับดีมากๆนะครับ แล้วก็ binary set ครับ หายากมากนะ อันนี้ต้องแลกให้ครบนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นแลกตัวละครครับ เป็นเศษนะ ใช้ 50 เหรียญตราครับในการแลก 5 เศษนะครับ อันนี้ก็เป็นเอาไว้แลกหลังๆละกันนะครับ ส่วนหน้าอันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้แลกนะครับ ก็จะแลกได้ตอน ที่จะแนะนำให้แลกนะก็คือ ตอนที่เราลง challenge ครบหมดแล้วครับ เพราะว่าตั๋วตรงนี้1ใบนะ ถ้าเราลง challenge นะครับซ้ำนะ เราก็จะได้เหรียญแค่ 20 นะครับ ก็มีค่าเท่ากับเอาบัตรตรงนี้ไปแลกคืน นะครับยกเว้นแต่ว่าเรายังไม่ได้ปลด 3 ดาวของแต่ละด่าน ก็เอาไปลงเพื่อ ทำการปลด 3 ดาวนะครับ โอเคละ งั้นเดี๋ยวอธิบายเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลงด่าน กันเลยละกันนะครับ เริ่มมาที่ 1-1 ครับศัตรูเป็นวัตถุคอรัปนะฮะ ก็จะวิธีการได้เหรียญ ตัว 3 ดาวนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ชนะภายใน 1 นาที 30 วินะครับ การจัดทีมผมก็เป็นตามปกติครับ ก็จะมีตัวแท้งนะครับ แล้วก็มี ตัวทำ damage นะครับ ผมว่าใครหว่องมาก็ใช้โล่ชะลอด้วยนะครับ แล้วก็ตัว heal ครับ ตัวกาอึนเป็นตัว damage dealer ควบคู่ไปกับเสี่ยวหลินนะครับ แล้วก็ใช้น้องไอรี่อัลฟอร์ด มาทดแทนเผื่อฮาวตายนะครับ ยานผมก็เลือกเป็นยาน Enterprise นะครับ เน้น damage นะครับ โอเคครับ ลุยเลยละกันนะฮะ ด่านพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครมี เอเดลนะครับ เอาลงได้เลยนะครับ ผมจัดทีมไว้เผื่อว่าใครไม่มีเอเดลนะ แล้วกลัวว่าจะไม่ผ่านนะครับ จะได้เอามาเป็นแบบอย่างได้นะครับ นี่ศัตรูเลเวล40 ก็ยังไม่ยากมากเท่าไหร่ครับ
선물이야.
โอเคครับ เรียบร้อยครับ ได้3ดาว ชนะครั้งแรกก็จะได้ของตามที่เขาลงไว้ตรงข้างหน้าเลยนะครับ หน้าด่านนะ โอเคครับ งั้นเราต่อด่านที่ 1-2 เลยแล้วกันนะครับ ลืมบอกนิดนึงครับ ในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีสภาพแวดล้อมในการต่อสู้ไม่เหมือนกันด้วยนะ ยังไงรบกวนสังเกตตรงนี้กันด้วยนะครับ อย่างด่าน 1-2 ตรงนี้นะ damage class หน่วยรบทั้งหมดครับ จะบวก 50% นะครับ ก็คือเราใส่ ตัวอะไรก็ได้นะ ก็จะบวก damage เพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับ โอเคครับนะเรียบร้อยครับ จัดทีมเสร็จแล้ว ก็ศัตรูคล้ายๆเมื่อกี้เลยครับ แค่เลเวลเยอะกว่าเท่านั้นเอง
작전대로 여기서 적을 섬멸한다.
โอเคครับ ได้ของรางวัลเรียบร้อย เอาละครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ 1-3 นะครับ ทีมก็ทีมเดิมเลยนะครับ
작전대로 여기서 적을 섬멸한다.
โอเคครับเรียบร้อยครับ ครับต่อเนื่องไปที่ 1-4 เลยแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ยังเป็นเงื่อนไขเหมือนเดิมครับ Damage Class บวก 50% ทีมก็ยังใช้ทีมเดิมอยู่นะครับ
보내줄게.
อย่างที่บอกครับใครมีเอเดลก็เอาเอเดลมาลงแทนได้เลยนะฮะ อาจจะแทนเซลลินก็ได้นะครับ ศัตรูเป็นวัตถุ corrupt ทั้งนั้นนะครับ ใช้เอเดลยิงนี่คือแรงมาก
예상대로 사격 개시.
순간을 노려 이겨낼게.딱 걸렸어.
โอเคครับเรียบร้อยครับ ต่อไปครับที่ด่าน 1-5 ด่าน 1-5 เนี่ยจะมีของรางวัล ที่เป็นของพิเศษด้วยนะครับก็จะมาทุก5ด่านนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ tier 6เลยนะครับของทหารนะ ก่อนลงก็อย่าลืม สวดมนต์ภาวนาให้ได้เซตดีๆกันด้วยนะครับผม นี่ครับ เป็นเซต Critical นะ อันนี้ก็เงื่อนไขเหมือนเดิมครับ Damage Class หน่วยรบทั้งหมดครับบวก 50% เหมือนเดิมครับ ใช้ตั๋ว2เลยนะครับด่านที่ ลงท้ายด้วย5กับ0นะครับ ทีมเราก็ทีมเดิมเลยนะครับศัตรูเลเวล50แล้วนะฮะ
보내줄게.
โอ้โหมีความดุร้ายมากขึ้นนะเนี่ยศัตรู
선물이야. 목표 포착. 완벽. 여러분의
โอเคครับเรียบร้อยครับ เอาละโอ้โห ได้ของมาแหม่ เซตไม่ค่อยดีเลยนะทหารเขาไม่ค่อยใช้ cooldown นะครับแล้วก็ได้ต่อต้านเรนโจ้ โอ้ดวงไม่ค่อยดีครับ ไปต่อที่ 1-6 เลยแล้วกันนะครับ 1-6 เนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนแล้วครับสภาพแวดล้อมนะฮะ อันนี้ลด damage ระยะประชิดต่อศัตรูครับ 30% นะครับก็ไม่ควรเอาตัวประชิดไปนะ โอเคครับไปลุยกันเลยครับ
카이원 출격합니다.
ลด damage ประชิดนี่คือรถถังเนี่ยจะโจมตีศัตรูเบาลงนะ 30%
선물이야.
ส่วนตัวยิงไกลก็ยังยิงแรงเหมือนเดิมครับไม่ต้องห่วง
조심히 먹으렴.
중력파 임계점 도착. 방출 개시.
선물이야. 심장이 내려 이제는
예상대로
ครับต่อเนื่องที่ 1-7 เลยนะครับ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะลด damage ประชิดครับ 30% ครับ ค่าวางทัพลดลง2ด้วยนะฮะ มีตรงนี้เพิ่มมาด้วยนะ เริ่มมาเป็น 7
카이원
เดิมเป็น 9 นะครับ
출격 합니다.
เหลือ 7ศัตรูเลเวล52ครับ
사격 개시. 작전대로 여기서 적을 섬멸합니다.
사기는 지켜. 여러분의 하루가 슬슬 좀 쑥스할 거야.
เรียบร้อยครับ ครับ 1-8 แล้วครับ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะลด damage ประชิดครับ 30% ค่าวางทัพลดลง2ครับด่านนี้นะฮะศัตรูเลเวล55 แล้วนะครับ
카이원 출격합니다.
초코나라로 보내줄게.
방어로
한번 맞아볼래?
사격 개시. 사격 개시. 예상대로
딱 걸렸어.
조심히 막으렴. 작전대로 여기서 적을 섬멸한다.
여러분의 하트는
เรียบร้อยครับ เอาละครับ ต่อไปครับ 1-9 ครับ อันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายนะที่ผมลงได้ เพราะว่า 1-10 น่าต้องใช้ตั๋ว2ใบนะครับ ตั๋วไม่น่าพอนะครับ ได้จบที่ 1-9 เนี่ยนะครับ เงื่อนไขเหมือนเดิมครับ ลด damage ระยะประชิดครับ 30% ศัตรูเลเวล 57 แล้วนะครับ ค่าวางทัพลดลง 2 นะครับ โอเคครับ ก็ทีมเดิมนะครับ ศัตรูเลเวล 57 ค่าวางทัพลดลง 2 นะครับ
카이원 출격합니다.
초코나라로 보내줄게.
ก็เหมือนเดิมนะใครมีเอเดลครับ เอาเอเดลลงนะ
딱 걸렸어.
ชนะง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ
작전대로 여기서 적을 섬멸한다.
선물이야.
จริงๆใครใช้ทีมนี้ก็โอเคแล้วนะฮะ
이동해.
เรียบร้อยครับโอเคครับ มาถึง 1-10 โอ้ รอบนี้เป็นของจักรกลบ้างนะครับ เป็นเซตคริ นี่ครับ ใช้ตั๋ว2นะ ของเราตั๋วไม่พอนะครับ ศัตรูเลเวล 60 ก็ไม่น่ายากสักเท่าไหร่นะครับ โอเค งั้นก็เราคงลงได้เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้มาต่อในคลิปถัดไปนะครับผมโอเคครับทุกคน งั้นสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครับ น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นการลง mission เขาเรียกว่า challenge นะครับ ก็เป็น mission ที่เอาไว้ลงเพื่อที่จะแลกของรางวัลต่างๆ พวกนี้นะฮะ
성능은 몰라도 튼 튼한 건 확실 해요.
หลักๆที่สำคัญก็นี่แหละครับเซต mage นี่แหละ
안 심하 고 구입하세 요.
อย่าลืมแลกให้ครบนะครับ ก็เก็บแต้มให้ได้1,000ก่อนนะ แล้วก็ไปแลกซะนะครับโอเคครับ งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาลงด่าน 1-10 จนถึง 1-15 เลยนะครับ โอเคครับ งั้นลาไปก่อนครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ